โอ้พี่คะข้างหลังมีนอันนี้คือเป็นอาณาจักรเห็ดราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
รู้เลยค่ะว่าทำไมถึงเรียกว่าอาณาจักรคือมันมีเยอะมากเลยค่ะพี่
ครับ ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เราใช้ประโยชน์จากเห็ดรานะครับ ก็จะมีพวกของอย่างเต้าเจี้ยวเนี่ย
ค่ะ
เอ่อยาเนี่ยอย่างเช่นเพนิซิลลินนะครับ
ค่ะ อืมตัวยาเพนิซิลลินหรือว่าเป็นยาที่แบบแก้อักเสบแต่ว่ายาเนี่ยมันเอาไว้เหมือนฆ่าแบคทีเรียไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่
สิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานะคะมีหลากหลายมากเลยทั้งพืชแล้วก็สัตว์แต่ก็มีบางอย่างที่เราอาจจะสงสัยว่าเขาเป็นสัตว์หรือพืชกันแน่นะคะอย่างเช่นเห็ดราที่เราพบเห็นได้ทั่วไปค่ะเห็ดเองนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เนี่ยนำมาปรุงเป็นอาหารหลายเมนูเลยดูไปแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับผักเหมือนกันนะคะแต่จริงๆแล้วเห็ดเนี่ยเป็นพืชจริงหรือเปล่าวันนี้เรามาหาคำตอบกันได้ที่นี่ค่ะพี่ปุ้นคะที่มินเห็นแบบว่าเป็นบอร์ดอันนี้คือบอร์ดที่แสดงถึงอะไรอะคะ
อันนี้เป็นบอร์ดแสดงอาณาจักรของแบคทีเรียนะครับพวกแบคทีเรียอาร์เคียนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วอย่างที่มันอยู่ตามตู้แบบนี้คะมันคืออะไรอะคะพี่
เป็นโมเดลจำลองของเอ่อสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้ครับ อย่างเป็นตัวนี้เป็นของสาหร่ายสายข้อนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันจะขยายมาจากขนาดจริงเป็นร้อยเท่าเลย
โอ้
ครับ
ซึ่งจริงๆเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ไม่เห็นครับ ต้องมีกล้องจุลทรรศน์ชนิดพิเศษครับ
<laughs> ค่ะแล้วอันเนี้ยค่ะโปรติสคล้ายรานี่มันมันคืออันเดียวกับราไหมอะคะพี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกอาณาจักรหนึ่งนะครับ เป็นอาณาจักรโปรติสนะครับก็จะเป็นพวกของแพลงก์ตอนพืช
ค่ะ อ๋อ
พวกอะไรพวกนี้นะครับ
อืมแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าราอะคะ
ลักษณะมันคล้ายกันก็คือบางทีมันมีการสืบพันธุ์ที่คล้ายๆกับรา ก็คือมีการแตกหน่อกันแบ่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อคือมันมีแบบบางอย่างที่มันคล้ายกันเขาก็เลยว่าเรียกว่ามันคล้ายรา
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่คล้ายแค่ราอย่างเดียวค่ะมันมีการคล้ายพืชมีการคล้ายสัตว์อีกสรุปมันคล้ายหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอาณาจักรนี้ก็คือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์นะครับ
อ๋อ
ครับที่เป็นอาหารของพวก วาฬในทะเลครับ
พี่ปุ้นคะแล้วโมเดลตรงกลางที่จะแสดงอยู่นี่คือตัวอะไรคะพี่
อันนี้เป็นแบบจำลองของโปรติสชนิดหนึ่งครับซึ่งมีการ
อ๋อ
จำลองมาให้ดูมันขนาดขยายกว่าตัวจริงเหมือนกันนะครับ
อ๋อคือถ้าเป็นตัวจริงจะตัวเล็กกว่านี้หลายเท่าเลยอืม
ครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเหมือนกันครับ
โอ้ โหน่าน่าจับมากเลยค่ะเหมือนคล้ายๆกับฟองน้ำเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
มินเห็นแบคทีเรียแล้วเห็นโปรติสแล้วแล้วอันไหนคืออาณาจักรของเห็ดราคะพี่
ถัดไปครับเป็นที่แสดงของอาณาจักร
โอ้ด้านนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ช่วงการค้นพบ มากกว่าพันปีแล้วที่มนุษย์อย่างเรารู้จักเห็ดราชาวจีนนำมาทำอาหารและยารักษาโรคชาวโรมันรู้จักแยกเห็ดที่เป็นพิษกับเห็ดที่รับประทานได้แต่การศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเริ่มขึ้นเมื่อมีการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะแอนโตนิโอ มิเชล นักพฤกษศาสตร์ชาวอิตาเลียนเป็นคนแรกที่ใช้กล้องจุลทรรศน์ศึกษาเรื่องของราอย่างละเอียดและบันทึกไว้กว่า เก้าร้อย ชนิดค่ะ ต่อมามีการค้นพบประโยชน์ของราที่สำคัญทางการแพทย์อย่างมากนั่นก็คือยาปฏิชีวนะเมื่ออเล็กซานเดอร์เฟลมิงพบว่าราเพนิซิเลียมสร้างสารที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดที่ก่อให้เกิดโรคในคนเช่นโรคคอตีบโรคท้องร่วงและได้ช่วยรักษาชีวิตทหารจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะการค้นพบนี้เป็นพื้นฐานและกระตุ้นให้เกิดการศึกษาค้นคว้าหายาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากเชื้อแบคทีเรียในเวลาต่อมาค่ะ โอ้พี่คะข้างหลังมีนอันนี้คือเป็นอาณาจักรเห็ดราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับโซนนี้จะจัดแสดงเกี่ยวกับเห็ดราครับ
โอ้พอมาเห็นของจริงเนี่ยรู้เลยค่ะว่าทำไมถึงเรียกว่าอาณาจักรคือมันมีเยอะมากเลยค่ะพี่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้อยากทราบว่าทำไมถึงต้องมีการแบ่งแยกของตัวเห็ดราออกมาเป็นอาณาจักรแบบนี้เลยอะคะ
เพราะสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ครับมันมีเยอะจำนวนมากก็เลยต้องมีการอนุกรมวิธานแล้วก็แยกออกมาเป็นอาณาจักรหลายๆอาณาจักร ที่เราเดินผ่านตรงโซนแรกนะครับเป็นเรื่องของ แบคทีเรีย อาร์เคีย
ค่ะ
โปรทิสแล้วก็มาที่อาณาจักรฟังไจก็คือเห็ดราคืรับ
อ มอืมลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรเห็ดราค่ะพี่จะมีลักษณะยังไงคะ
อย่างแรกเลยก็คือมันไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็จะมีพวกเส้นใยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือมีอยู่สองลักษณะ
ครับ
คือมันสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้แหละที่ทำให้ที่ทำให้มันต่างจากพืชใช่ไหมคะแล้วก็มีลักษณะของการเป็นเส้นใยอยู่ในตัวของมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็ดกับรานี่คืออันเดียวกันไหมคะหรือว่าเห็ดก็คือเห็ดราก็คือราคะพี่
ที่จริงอาณาจักรฟังใจนะครับประกอบไปด้วยสามตัวสามไฟลัมหลักๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือรายีสต์แล้วก็เห็ดนะครับซึ่งทั้งทั้งสามตัวนี้มันจะอยู่ในอาณาจักรเดียวกันนะครับ
อืม อืม
อาจจะเหมารวมว่ามันก็คือเห็ดก็คือราราก็คือเห็ดแหละครับ ครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วเอ่ออยากทราบว่าในอาณาจักรเห็ดราเองเนี่ยค่ะ ที่เราสามารถเห็นได้บ่อยๆพี่ยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับที่เราใช้ประโยชน์จากเห็ดรานะครับก็จะมีพวกของอย่างเต้าเจี้ยวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยาเนี่ยอย่างเช่นเพนิซิลลินนะครับ
ค่ะ อืม
ครับที่จะมีแสดงอยู่ด้านนี้นะครับ
ขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
ก็คือ อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้เป็นตัวยาที่เขาเอามาโชว์แล้วเป็นตัวยาเพนิซิลลินนะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็จะมี เห็ดหลินจือฝานนะครับอันนี้ก็จะเป็นยาของยาจีนนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมี อันนี้ครับที่กำลังฮิตในปัจจุบันนะไอ้พวกถั่งเช่าอะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
เห็ดราชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นราปรสิตที่อาศัยอยู่กับตัวหนอนของแมลงนะครับ
อืมแสดงว่าราเนี่ยเขายังแบ่งออกเป็นอีกหลายประเภทอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อมีอาณาจักรแล้วก็มีไฟลัมมีอันดับมีวงมี family อะไรพวกนี้ปัจจุบันการจำแนกเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่แน่นอนเท่าที่ควรมันมีหลายตำราครับ
อืม อืมแต่เห็ดราที่เราสามารถเห็นได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะอันดับแรกเลยก็คือตัวยาเพนิซิลลินหรือว่าเป็นยาที่แบบแก้อักเสบแต่ว่ายาเนี่ยมันเอาไว้
ครับ ครับ ใช่ครับ
เหมือนฆ่าแบคทีเรียไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
คือราสามารถฆ่าแบคทีเรียได้ด้วยเหรอคะ
เป็นสารสังเคราะห์จากราตัวนี้ครับ
อ๋อค่ะแล้วก็เต้าเจี้ยวด้วยซึ่งเต้าเจี้ยวเนี่ยพอเกิดการหมักก็เลยมีราเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ พวกอย่างเช่นขนมปังเนี่ยจะเป็นเกิดจากยีสต์ครับที่ทำให้ขนมปังนุ่ม
อืม ค่ะ อืมก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันเลย
ครับ รวมถึงพวกของแอลกอฮอล์เนี่ย
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยก็มาจากเขาเรียกลูกแป้งอันนี้ก็เป็นยีสต์ชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
อื มค่ะแล้วด้วยความที่ เห็ดราเนี่ยค่ะมันไม่ใช่พืชเนาะอย่างที่พี่บอกว่ามันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วพวกเขาอะค่ะสามารถดำรงชีวิตได้ยังไงอะคะพี่
ครับ มันมีอยู่หลายแบบนะครับบางชนิดมันก็เป็นเห็ดราที่เป็นปรสิตบางชนิดก็จะเป็น
ค่ะ
แบบพึ่งพากับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นหรือบางชนิดก็เป็นเห็ดราที่มันล่าตัวอื่นด้วย และส่วนใหญ่
อืม
มันจะสามารถหาอาหารได้เองอะสร้างอาหารเองโดยการย่อยเอนไซม์ของ
อืมอืม
สารอินทรีย์ที่อยู่ตามพื้นดินนะครับราถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ย่อยสลายในธรรมชาตินะครับพวกเห็ดราครับ
อ๋อค่ะอย่างที่มีเคยได้ยินบ่อยๆก็คือว่าเวลาที่หลังฝนตกชาวบ้านเนี่ยจะต้องออกไปหาเห็ดกัน
ใช่ครับ
ทำไมเวลาที่ฝนตกแล้วเห็ดถึงขึ้นเยอะอะคะพี่
มันเป็นช่วง อุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับการเติบโตของกลุ่มเห็ดราบางชนิดไม่ใช่ทุกชนิดที่มันจะมี เห็ดราออกช่วงนั้นนะครับ เห็ดบางชนิดอย่างหรือราบางชนิดก็ชอบอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นราบางชนิดมันชอบ อุณหภูมิหลังที่ หลังที่มีการไฟไหม้
ค่ะ
มีการเจอราบางชนิดที่อยู่แถวๆที่มีการไฟไหม้ครับก็มีเหมือนกัน
อ๋อ คือบางชนิดชอบชื้นๆ
อืม
บางชนิดชอบแบบหลังที่เกิดความร้อน
ใช่ครับ
คือแล้วแต่ชนิดเลย
ใช่
แต่ที่สำคัญเลยก็คือว่ามนุษย์เราเองเนี่ยก็มีการเอาเห็ดราเนี่ยมาประยุกต์ใช้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของยารักษาโรคด้วย
ใช่ครับ
แต่จริงๆเห็ดรามันก็สร้างโรคให้กับเราเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอกจากมีประโยชน์แล้วมันจะมีโทษด้วยครับ
ค่ะ
โรคที่ เราเห็นชัดเจนก็คือ รังแคกับกากเกลื้อนอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อรังแคกับกากเกลื้อนนี่คือเกิดจากเชื้อราเหรอคะ
ใช่ครับ
คือเขามากินอะไรในตัวเราอะคะพี่
อย่างเชื้อราบนหนังศีรษะมันจะกินไอ้พวก สารไคตินที่อยู่กับเส้นผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะอืม
ครับ ครับ
พี่ปุ้นคะอย่างสมมติว่าขนมปังที่ทิ้งไว้นานๆแล้วมันก็เริ่มมีจุดดำๆและเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ามินเลือกที่จะแบบเอาจุดดำๆมาทิ้งแล้วกินแต่อันที่มันยังขาวสะอาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือมินสามารถกินได้หรือเปล่าคะ
ครับ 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 อันนี้ไม่แนะนำให้กินดีกว่าครับเพราะบางที ราตัวนี้มันอาจจะมีการขยายพันธุ์แล้วก็ได้มันอาจจะมีการสร้างสปอร์แล้วก็ปล่อยสปอร์ออกมาตรงจุดที่ยังขาวๆอยู่ซึ่ง
อืม
ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอันนี้ก็ สมมุติว่ามีราขึ้นแล้วเราควรทิ้งทั้งทั้งก้อนเลยจะดีกว่าครับ
อ๋อเพื่อแบบความปลอดภัยของเราที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเห็ดราเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เห็ดรามีการสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งการแตกหน่อและก็สร้างสปอร์ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ ครับ
อย่างด้านนู้นที่มินเห็นอันนั้นคืออะไรอะคะพี่ที่เป็นจาน
ในจานก็จะเป็นขนมปังกับเห็ด
ๆอ๋อที่เป็นอาหารของเรานั่นเอง
อันนี้ก็คือประโยชน์จากเห็ดรานะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดขนมปังมีจุดดำห้ามกินเด็ดขาด <laughs>
ครับ
โอ้พี่คะอย่างด้านในนี่คือมินเห็นมีเห็ดแล้วก็มีราหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นโมเดลจำลองของเห็ดต่างๆ ซึ่งจะแบ่ง อาณาจักรฟังไจแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ อย่างตรงนี้ก็จะมีไฟลัมของราขนมปัง ไฟลัมราถุง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ราถุงนี่ก็คือพวกยีสต์ที่เราดูเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นไฟลัมของพวกเห็ดนะครับ
อืม อย่างเห็ดที่มินเห็นในธรรมชาติอะค่ะ
ครับ
เวลามินไปเดินป่ามินเห็นแบบเห็ดขึ้นหลายชนิดมาก
ใช่ครับ
มินอยากรู้ว่า เอ๊ะอันไหนที่มันมีพิษ อันไหนที่ไม่มีพิษอันไหนกินได้กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูยังไงอะคะพี่
อันนี้ต้องมี ประกอบข้อมูลหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับ อย่างแรกที่แน่ใจว่ากินได้ก็คือ
ค่ะ
เอ่อเห็ดที่คนเขากินหรือสัตว์กินนะครับ อย่างเช่น พวกเต่ามันจะกินเห็ดเอ่อเห็ดโคนอย่างเงี้ย เราเห็นเต่ากินก็แสดงว่ากินได้
ค่ะ
หรือวิธีสังเกตก็คือเห็ดพวกที่มีสีสันฉูดฉาดอย่างเงี้ย
อืม
มันส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดที่มีพิษนะครับ
อืม
แต่ยังไงเราก็ต้อง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เขาเคยเก็บเห็ดมาก่อนนะถึงจะดีกว่า
หมายถึงแบบชาวบ้านที่เขาเคยเก็บมานานอะไรเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวเหมือนกันเนาะที่ชาวบ้านไปเก็บเห็ดที่มันผิดประเภทแล้วเอามากินแล้วก็เสียชีวิตไปก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะบางทีเห็ดมีพิษกับไม่มีพิษเนี่ยมันต่างกันแค่นิดเดียว
ต่างกันนิดเดียวโอ้โอเคค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเห็ดที่พบเจอในไหนอะคะ
ก็เป็นเห็ดที่พบในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเห็ดโคนนะครับ
อืม โอ้ยของโปรดเลย
ซึ่ง ใช่เป็นเห็ดที่ราคาแพงนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เจอได้บ่อยๆทุกเป็นประจำตลอดปีครับมันจะมีแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่ง ลักษณะพิเศษของเห็ดโคนก็คือมันมี มีการ ดำรงชีวิตอยู่กันระหว่าง พวกปลวกกับพวก กับราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เกิดเป็นดอกเห็ดขึ้นมาครับ
ค่ะ คือต้องมีปลวกกับราอยู่ด้วยกันเท่านั้นถึงจะเกิดเห็ดโคนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมอะคะ
มันเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่ปลวกไป เอ่อ เก็บเอ่อเศษไม้ที่มีเชื้อพวกนี้มันต้องมาเพาะในรังของมัน แล้วก็จะมี
อืม
เส้นใย งอกออกมาเป็นดอกเห็ดนะครับ
อ๋อนี่ก็เลยทำให้เห็ดโคนเนี่ยหาได้ยาก
ใช่ครับ
มีราคาแพงแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างด้านนี้ที่เป็นสีสีนี่คือ ที่เมื่อกี้พี่บอกคือเป็นเห็ดที่มีพิษใช่ไหมคะ
ก็บางชนิดที่มีสีแดงๆ สีส้ม
ค่ะ
ฉูดฉาดอย่างเงี้ยมันจะมีพิษนะครับ
อ๋อ มินเห็นนะคะเห็ดบางอันเนี่ยเขามีเหมือนแบบเป็นตาข่ายล้อมรอบตัวเขาด้วย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกเห็ดร่างแหหรือเห็ดเยื่อไผ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในตัวเยื่อของมันเนี่ยสามารถนำมารับประทานได้นะครับ
อ๋อ แล้วก็เห็ดบางอันก็มีลักษณะแบบกลมๆ ป้อมๆ
อืม
บางอันก็คือขึ้นอยู่บนขอนไม้ บางอันก็ขึ้นบนดิน บางอันก็ขึ้นบนไม้ไผ่ ก็คือมันเป็นลักษณะการดำรงชีวิตอยู่ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะพวกนี้มันจะมี ส่วนใหญ่จะเจอในพวกขอนไม้ผุนะครับซึ่งจะเป็นการย่อยสลายของซากของต้นไม้ใบไม้ฮะ
อืม
อย่างบนดินก็จะมีใต้ดินก็จะมีอินทรีย์สารอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างพวกเห็ดกลมๆเนี่ยจะเป็นพวก เห็ดเพาะเห็ดดาวดินอะไรพวกนี้ครับไอ้ตัวนั้นมันจะเหมือนดาวเขาก็เลยเรียกเห็ดดาวดินนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ซึ่งพี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าเห็ดที่มีอยู่ตอนเนี้ยค่ะบนโลกเนี่ยมีกี่ชนิด
อันนี้ก็ยังไม่มีการนับจำนวนที่แน่นอนมันเจอชนิดใหม่ได้เรื่อยๆเนี่ยก็บอกมาแล้ว
อืมเจอได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฟังใจเนี่ยเป็นกลุ่มที่คนยังศึกษาน้อยมากครับ
อ
ถ้าใครสืนใจก็เจอชนิดใหม่ได้เรื่อยๆเลย
ม ค่ะ
ครับพวกเห็ดพวกราเนี่ยครับครับ
ค่ะ ช่วงวิทย์ชวนคิด ห้องทดลองวิทยาศาสตร์เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยเสริมทักษะในการเรียนรู้ ได้ฝึกฝน ทดลองผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและทันสมัย ภายใต้คำชี้แนะของบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ในอาณาจักรเห็ดราค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ตามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้องทดลองวิทยาศาสตร์นะครับขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ซึ่งในช่วงก่อนหน้านะครับ เราอาจจะได้ทราบหรือว่าทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเห็ดนะครับ หรือว่าความแตกต่างของเห็ดกับตัวพืชนั่นเองนะครับสำหรับในห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผ่านตัวการทดลองของเรานะครับ ที่มีชื่อว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารานั่นเองนะครับ ในการทดลองของเรานะครับ ก็จะพูดถึงในส่วนแรกเลยก็คือเรื่องลักษณะทางกายภาพของเห็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะพูดถึงลักษณะทางกายภาพของเห็ดโดยที่เราอาจจะไปเปรียบเทียบกับตัวของพืชนะครับ เพราะว่ามี หลายๆคนน้องๆหลายๆคนหรือว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าพืชกับเห็ดเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าเพราะบางครั้งก็จะมองรูปร่างของเห็ดเนี่ยมันคล้ายกับพืชนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ในการทดลองของเรานะครับ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ นอกจากคลอโรฟิลล์เนาะอย่างที่ในช่วงหน้าเราพูดไปแล้วในตัวนิทรรศการนะครับ ว่าในตัวเห็ดเนี่ยไม่มีคลอโรฟิลล์นะครับ แต่ว่าตัวของพืชมีคลอโรฟิลล์นั่นเองซึ่งจะช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ คราวนี้ในตัวของเห็ดนะครับ จะมีสิ่งที่แตกต่างนะครับ นอกจากตัวของคลอโรฟิลล์ก็อย่างเช่นนะครับ ในการรับสารอาหารของตัวเห็ดนั่นเองนะครับเขาจะแตกต่างจากพืชเนาะอย่างที่บอกว่าพืชมีกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้ว แต่ว่าตัวของเห็ดเนี่ยเขาจะใช้วิธีการนะครับ ปล่อยเอนไซม์หรือน้ำย่อยนะครับ ออกมารอบๆตัวเขานั่นเองนะครับ ก็คือ เขาจะย่อยสารอาหารที่เป็นพวกซากพืชซากสัตว์นั่นเองแล้วก็ให้เป็นโมเลกุลเล็กหลังจากนั้นนะครับเขาจะดูดซึมเข้ามาในตัวเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นวิธีการรับสารอาหารของเขานะครับ ซึ่งแตกต่างจากพืชนะครับ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวของเห็ดเนี่ยนะครับ มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตัวของดอกเห็ดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเส้นใยเชื้อราที่มาอัดแน่นรวมกันแล้วก็สร้างโครงสร้างพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อช่วยในการปล่อยสปอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างด้านในของตัวตัวเห็ดกันนะครับในภาพนี้นะเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับผ่าตัว ก้านเห็ดนะครับมาครึ่งนึงแบบนี้เลยนะครับถ้าเราลองสังเกตดูตัวของ ก้านเห็ดด้านในตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดูให้ดีจะเป็น เส้นใยล้วนๆเลยนะครับเป็นตัวเส้นใยอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งผมสามารถจับฉีกแบบนี้ได้เลยออกมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับเขาจะไม่มีระบบท่อลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารเหมือนกับในพืชนะครับแต่ในส่วนของ ตัวพืชนะครับเขาก็จะมีส่วนที่เป็นโครงสร้างที่เป็นท่อลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารนั่นเองที่ฟอร์มขึ้นมานะครับซึ่งแตกต่างจากตัวของเชื้อราเลยนะครับหรือว่าของของเห็ดนั่นเองนะครับนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็สำคัญเลยก็คือในส่วนของผนังเซลล์นะครับในส่วนของพืชเนี่ยตัวผนังเซลล์ของเขานะครับจะประกอบไปด้วยสารจำพวกเซลลูโลสนั่นเองนะครับแต่ในของเห็ดราเนี่ยมันจะเป็นสารประกอบจำพวกไคตินนั่นเองนะครับการสืบพันธุ์ของของพืชแล้วก็แล้วก็เห็ดรานะครับจะแตกต่างกันนะครับในส่วนของเห็ดเนี่ยพูดเลยว่าการสืบพันธุ์นะครับเขาก็จะใช้ในส่วนของสปอร์นะครับในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเองเนาะแต่ในส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยจริงๆแล้วในตัวของเขาเนี่ยมันจะมีอีกหลายวิธีเนาะแต่ว่าวิธีที่เห็นชัดก็คือการใช้ตัวเส้นเส้นใยนะครับในการเพิ่มจำนวนแบบไม่อาศัยเพศนั่นเองนะเราสามารถตัดส่วนที่เป็นเส้นใยในตัวดอกเห็ดเนี่ยไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่อได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศวิธีหนึ่งนะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างก็คือบทบาทของของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มเห็ดราในกับของพืชนะครับในระบบนิเวศบทบาทเขาจะต่างกันนะครับในส่วนของพืชเนี่ยนะครับเขาจะมีบทบาทเป็นผู้ผลิตส่วนเห็ดราเนี่ยจะแตกต่างออกไปเพราะเขาจะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนั่นเองนะครับก็คือผู้ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นั่นเองนะครับแล้วก็กลับคืนแร่ธาตุต่างๆสู่ดินอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยสมดุลนั่นเองนะครับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับบางทีบางครั้งเรียนการเรียนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะเน้นการเรียนในหนังสือหรือว่าในทฤษฎีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในห้องการทดลองของเราเนี่ยนะครับเราจะเน้นความสนุกนะครับความเพลิดเพลินในการทำการทดลองแล้วก็ได้ลองใช้อุปกรณ์จริงนะครับได้ประสบการณ์ในการทำการทดลองจริงนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยเหมือนสร้างทัศนคติหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้เด็กได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะแตกต่างจากในทฤษฎีเลยที่นี่จะเน้นการปฏิบัติเน้นการทำมากกว่านั่นเองนะครับ
โอ้เห็นเขียวๆแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมินแอบหนีไปป่าที่ไหนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ครับ
ตอนนี้มินอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีการจำลองป่าเสมือนจริง เอาไว้ในอาคารนี้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะเราสามารถที่จะเห็นเห็ดราขึ้นตามจุดต่างๆ
ครับ
ในป่าด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะมินอยากทราบเลยค่ะพี่ปุ้นเห็ดราเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบนิเวศยังไงบ้างคะ
ครับ ความสำคัญของมันก็คือเป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศครับ ระบบนิเวศมีผู้ล่านะครับ ผู้ผลิตผู้บริโภค
อืม
แล้วก็ผู้ย่อยสลาย ถ้าไม่มีผู้ย่อยสลายนะครับ ระบบนิเวศมันก็จะไม่สมดุลนะครับ พวกเห็ดราเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
มันจะมีสารเอนไซม์ที่จะมาย่อยอินทรีย์สาร แล้วก็กลายเป็นแร่ธาตุอาหารให้กับพืชได้นำมาใช้ประโยชน์ กลายเป็นการหมุนเวียนธาตุอาหารในระบบนิเวศต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม คือเห็ดราก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญมากๆนะคะในระบบนิเวศที่จะสามารถที่จะย่อยสลายสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย
ใช่ครับ ครับ ก็นอกจากนี้ตรงนี้เรามีต้นไม้ที่มีไลเคนขึ้นอยู่นะครับ แต่พวกไลเคนเหล่านี้มันจะเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะบางชนิดมันจะขึ้นเฉพาะที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ
อืม อืมไลเคนนี่คือราเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ ไลเคนเป็นรามีชีวิตอาศัยอยู่กับสาหร่ายเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
อ๋อ มีอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ ในที่สุดนะคะ มินก็ได้รู้แล้วว่าเห็ดราเนี่ยไม่ใช่ทั้งพืช ไม่ใช่ทั้งสัตว์ แล้วเขานะคะก็ยังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้นมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับมินในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มีการศึกษาค้นคว้าและประมาณการกันว่าบนโลกของเรามีราอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า ล้านสายพันธุ์เลยค่ะ แต่มีการค้นพบในไทยแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สายพันธุ์เท่านั้น วันนี้มินอยากจะนำคำกล่าวของศาสตราจารย์แคที่วิลลิส นักวิทยาศาสตร์จากสวนพฤกษศาสตร์หลวงคริวประเทศอังกฤษ มาเป็นบทสรุปในรายการของเราว่า ราเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมาก แต่พวกเรารู้จักมันน้อยมากค่ะ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลก มีวัฏจักรชีวิตที่ค่อนข้างจะประหลาด แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะลองศึกษาบทบาทหน้าที่ของพวกเขาในระบบนิเวศ จะค้นพบว่าพวกเขานะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยค้ำจุนสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกใบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจอยากศึกษาเรื่องราวของอาณาจักรเห็ดราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาที่นี่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ